เลือกซื้อจอยเกม Xbox ของแท้ที่แค่เสียบก็ใช้ได้เลย ติดต่อได้ที่ร้าน Joystickthai สินค้าส่งถึงบ้านภายใน 1-2 วัน แน่นอนครับ ถ้าจะติดต่อซื้อ coin ในเกม FIFA 15 และ FIFA 16 ติดต่อได้ที่เพจ FIFA 15 Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up แอดไลน์มาที่ @StoreTopUp หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ มาครับ วันนี้มาดูกองกลางตำนานของทีมชาติไทยครับ ก็ตะวัน ศรีปานครับ ส่วนในคลิปเนี่ยไม่ใช่ในคลิปในเกมเนี่ย น่าจะเขียนว่าทัชตะวัน ทัชตะวัน ศรีปานนะ ก็น่าจะเป็นชื่อจงชื่อจริงนะเขาคงไม่สับเพร่าขนาดแบบเขียนชื่อผิดครับ ก็เป็นว่าเรียกว่าตะวันแล้วกันครับ ง่ายๆครับ หลายคนก็รู้จักครับกองกลางตำนานทีมชาติไทยเนี่ยต้องบอกว่าอย่างแรกเลย พลังแฝงแม่งแบบมาเต็มอ่ะ เขาคงประมาณว่าแบบ เกาหลีอาจจะประมาณว่าให้ไทยแบบเอาไปทำเองเลยแล้วกันอยากใส่พลังอะไรก็ใส่ไป แม่งมีทั้งเป็นแบบเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบ เป็นกองกลางที่สมบูรณ์แบบมีครบหมดเลยครับ พลังแฝงประมาณ 11 อย่างได้นะ แล้วก็เรื่องยิงกงยิงไกลนี่ดีมากครับ คือต้องบอกก่อนว่า ไอ้จริงๆเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ควรจะเล่นของตะวันเนี่ยเป็น CM หรือไม่ก็ CAM ครับตำแหน่งที่ผมเล่นแล้วมันคิดว่าเล่นได้ดีนะ เพราะว่าเรื่องส่งบอลกับยิงไกลนี่ทำได้ดีดีเกินคาดครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่ ผมฟันธงเลยว่าถ้าใครได้มาจับเนี่ย รับรองว่าเล่นง่ายครับ เพราะว่านักเตะมันจะมีแบบบางคนถนัดสไตล์นี้ บางคนถนัดสไตล์นี้ครับ แต่ผมว่าเนี่ยกองกลางแบบตะวันเนี่ย ถ้าใครได้มาจับเนี่ย ค่อนข้างจะถนัดครับด้วยที่ว่าเป็นนักเตะไทยด้วยอย่างผมอย่างเงี้ยผมเชียร์เชลซีใช่ไหมแล้วผมเวลาใช้นักเตะเชลซีก็รู้สึกว่าแม่งแบบเก่งอ่ะเหมือนแบบเราเข้าข้างทีมที่เราเชียร์ครับเหมือนกันครับ แบบเราก็เข้าข้างนักเตะไทยว่าเอ้ย ตะวันว่าเอ้ยแม่งเก่งว่าอะไรเงี้ย รับรองใครเปิดได้นี่ก็ ค่อนข้างจะราคาไม่แพงเลยนะ 400M มันก็เดี๋ยวนี้ถือว่าไม่แพงแล้วครับ ถ้ามีในตลาดผมซื้อเลยนะ 400M เนี่ยตะวันเนี่ยครับ แล้วก็คลิปนี้มีด้วยกันทั้ง 2 ID ครับ ก็มาจาก 2 ID นะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 2 คนมากครับ แล้วก็มาดูจังหวะต่างๆของตะวันกันครับ จุดเด่นๆเลย เรื่องจบสกอร์เนี่ย มันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่ที่เด่นๆมากๆ ที่เด่นกว่าจบสกอร์อีกนะ คือยิงไกลครับ แต่ยิงก็เป็นจบสกอร์หรือเปล่าวะ เอาเป็นว่ายิงไกลดีมากครับ เต็มข้อดีมากด้วยที่ว่าพลังแฝง cannon shooter อะไรสักอย่างแหละ ใครนักเตะตัวไหนมีนี่ก็จะยิงได้แรงมากครับ แล้วก็ด้วย เป็นตัวที่มีค่าพลังยิงเยอะนะ และก็อีกอย่างหนึ่งครับของตะวันก็คือเขาเป็นคนยิงฟรีคิกนะแต่ที่ อย่างที่รู้ๆกันครับก็คือ ไอ engine เนี้ยมันได้ฟาวแบบมันยากเกินไปอ่ะขนาดบางที ผมเล่นเองเงี้ยแล้วตัวเขาจะหลุดอย่างเงี้ยผมตั้งใจนะตั้งใจว่าจะเสียบให้ได้ใบแดงอะไรก็ช่างครับแต่แบบปล่อยหลุดไปไม่ได้อ่ะแม่งยังไม่ฟาวเลยมันฟาวยากมากครับ แล้วก็สไลด์ยากด้วยครับเรื่องนั้นช่างมันก่อนครับดูตะวันกันก่อนครับลูกนี้ก็ยิงเต็มข้อเข้าไปครับ ก็เอาเป็นว่า engine นี้ฟาวยากครับฟรีคิกเลยไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ครับไม่ได้ฟรีคิกเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับเป็นบุสเกตครับเล่นกับเมสซี่ครับจังหวะนี้เมสซี่เล่นกับบุสเกตครับส่งมาจนถึงตะวันครับตะวันพลิกเข้ามาแล้วจังหวะนี้ตะวันยิงยังติดครับ ยิงยังติดครับ ยังเขาทางเนย์มาร์ครับยิงยังชนเสาครับลูกแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ครับและสุดท้ายก็เป็นตะวันครับซึ่งผมจะไปเล่น CF ก็ด้วยเหตุผลอย่างเดียวเลยครับผมอยากได้ประตูนั่นเองครับ อยากให้แบบมีประตูมีภาพสวยๆมาครับ แล้วก็มีคนมาบอกว่าเอ้ยพี่ เดี๋ยวนี้คลิปมันแบบมันสั้นไปหน่อยนะซึ่งผมก็แบบเล่นจำนวนเกมเท่าเดิมลูกยิงก็ประมาณเดิมๆครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าที่มันสั้นเพราะว่าแบบมันดู replay ไม่ได้แล้วไงตอนเนี้ย ก็เลยเซ็งไปหน่อยครับไม่หน่อยอะเซ็งเยอะเลยครับ สำหรับคนที่ทำ YouTube ก็พอจะเข้าใจกันดีนะดู replay ไม่ได้ก็ค่อนข้างเซ็งครับอย่างลูกนี้เมื่อกี้นี่ครับยิงสวยมากครับอยากดู replay มากๆก็ ดูไม่ได้ครับ ก็เขากดไปครับจังหวะนี้ตักมาครับเมสซี่มาแล้วครับ ตักข้ามมาตะวันจังหวะนี้ตามน้ำเรียบร้อยครับ เรื่องวอลเล่นี่ไม่ค่อยมีหลุดกรอบนะจะมีตรงกรอบซะส่วนใหญ่ครับส่วนจะเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องครับสำหรับตะวันนะ จังหวะต่อไปกันครับตะวันนี่ได้เล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับเมสซี่เนมาโดโอ้โหไร้กาดครับ จังหวะนี้ครับเป็นสเตอร์ลิตตักมาครับจังหวะนี้ตะวันเรียบร้อยครับวอลเล่มาจังหวะแบบนี้นี่ใครที่เล่น engine ใหม่แล้วก็จะรู้ว่าแม่งทำยากครับไม่ใช่ว่าทุกตัวแม่งจะทำได้ครับเพราะว่าการกะจังหวะตกของบอลมัน ทำยากอะ engine นี้ครับหรือว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งคือผมแบบยังเล่นแบบโง่ๆอยู่ครับเอาเป็นว่า รอดูกันต่อไปครับจังหวะนี้ตะวันมาแล้วครับแล้วก็ยิงเข้าไปจังหวะนี้น่าจะเป็นกด ฟิตเนสครับฟิตเนสก็เอาไว้กดในกรอบเขตโทษนะ engine นี้ครับกดนอกกรอบปั่นไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่ครับ จังหวะนี้ครับ มาแล้วเป็นตะวันครับใครไม่รู้ตักข้ามมาครับได้บอล ยิงเรียบร้อยครับ ถ้ามีโอกาสได้แบบพื้นที่โล่งๆนะ ถ้าใครมีตะวันครับก็ยิงเข้าไปเต็มข้อครับโอกาสเข้าเยอะเพราะยิงไกลดีจริงๆครับผมว่าแม่งแบบอาจจะเป็นตัวที่ทีมงานไทยแบบ add พลังแบบอะไรโกงๆเข้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแบบเฮ้ยของไทยเว้ย อาจจะเขียนว่ามีพลังแฝง11อย่างแต่อาจจะ add ไปสัก20อย่างก็ได้ครับผมเป็นทีมงานผมอาจจะ add เข้าไปก็ได้ครับ แบบโกงๆหน่อยครับนักเตะไทยอะไรอย่างนี้ จังหวะนี้ครับเป็นชไนเดอร์ครับส่งมาถึงตะวันครับตะวันล็อกหนึ่งทียิงเล่นอย่างกับกองหน้าครับจับไปเล่นเป็น CF ครับ ก็เอาจริงๆมันก็เล่นดีนะแต่ถ้าเกิดเอาที่ผมแนะนำน่าจะเป็น CM กับ CAM ครับที่เล่นแล้วรู้สึกว่าดีที่สุดครับทำเกมดีครับ ส่งบอลอะไรอย่างเงี้ยขึ้น2ลง2ด้วยแหละครับ เป็นแบบ ค่อนข้างดีนะขึ้น2ลง2ครับเติมบ้างแล้วก็ลงมารับด้วยเพราะว่า เข้าสกัดบอลดีครับ แล้วก็ความอึดอย่างเงี้ยเยอะอยู่แล้วครับแต่ เยอะแค่ไหน สำหรับ engine นี้กองกลางก็หมดนะเพราะว่ากองกลางวิ่งเยอะจริงครับ engine นี้กองหลังไม่ค่อยวิ่งครับกองหลังไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ครับ แล้วก็กองหน้าก็ไม่ค่อยวิ่งนะ แล้วก็ไอตัวที่วิ่งเป็นปีกกับกองกลางครับที่ความอึดส่วนใหญ่ว่าเยอะแค่ไหนก็ไม่พอวิลเลียนผมความอึด127อ่ะ วิ่งยังหมดเลยครับปีกวิ่งเยอะครับเกมนี้ จังหวะนี้ตะวันครับล็อกเข้ามาครับหลุดมาแล้วจังหวะนี้ตึมหายครับ ตะวันจังหวะนี้เล่นกับเจิดครับ เคียงบ่าเคียงไหล ตั้งแต่ตำนานตะวันก็เต้นกลางนำเป็นเหรอ เรียบร้อยไปให้ลูกนี้ครับเต็มข้อได้ดูภาพช้าแล้วครับจังหวะนี้ได้ดูแค่เนี้ย จังหวะนี้มาโคร้อยครับมาโคร้อยดูจังหวะอยู่ครับตะวันได้แล้วพลิกเข้ามาครับหลุดขนาดนี้เปี้ยง <laughs> หาย มาโคร้อยเล่นกับตะวันครับจังหวะนี้ครับ กลางนำก็เป็นเหรอ เรียบร้อยไปครับแล้วลูกต่อไปเป็นลูกสุดท้ายกันแล้วครับ ผมพูดถึง ต่อไปเลยกันเพราะว่าตอนนี้ผมได้ตำนานไทยมาครบ3ตัวแล้วครับเดี๋ยวจะทยอยทำออกมา ทีละตัวแล้วกันครับได้มาครบ3ตัวแล้วครับ เอาเป็นว่ารอดูกันครับอีก2กองหน้าตำนานไทยครับโอเคคลิปนี้ก็รีวิวตะวัน ศรีปานนะก็ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ครับถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ หรือว่าไปกดไลค์ใน Facebook Fanpage นะบางทีมีเกมที่ไม่ได้ลงใน YouTube ครับบางทีก็ลงในเพจครับ ก็ไปกดไลค์กันได้ครับหรือจะติดต่อซื้อของครับจอยซื้อ coin หรือซื้อเกมต่างๆครับลิงก์ด้านล่างเช่นกันครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกัน ครับ